คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อเป็นแนวทาง มิได้สนับสนุนการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณทุกคำติชมวิจารณ์ จะปรับปรุงการนำเสนอให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแมงปออีกแล้วนะคะ ในช่องซัมบายดีมีเฮงนะคะ เข้าวันนี้นะคะ แมงปอก็จะมีแนวทางหวยฮานอยนะคะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้การนำเสนอนะคะ ก็จะแปลกใหม่ไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมงปอก็พยายามหาแนวทางให้มันเพื่อนๆได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ ค่ะเรามาดูตัวเลขวันนี้กันนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดวันนี้นะคะ ปอขอวาง สาม นะคะ และ เจ็ด สาม และ เจ็ด นะคะ เลขชุดสองตัวนะคะ เลขชุดสองตัววันนี้มี สิบห้า ชุดนะคะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า และ สี่ ห้า ตัวเลขก็จะมี สิบห้า ชุดนะคะ เลขก็จะประมาณนี้นะคะ แล้ววันนี้ปอก็จะมีเลขชุดสามตัวมาด้วยนะคะ เลขชุดสามตัวมี เก้า ชุดนะคะ มี หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สี่ ห้า สาม สอง เจ็ด สี่ สี่ สาม สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สอง หก เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง และ เก้า เจ็ด สาม ค่ะ อันนี้ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยังไงก็เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ โชคดีเฮงๆกันนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องซัมบายดีมีเฮง ซัมบายดีมีเฮง สวัสดีค่ะ